ถ้าอยู่ด้วยสำนึกจะไม่มีหรอก จะมาเรียกร้องหาสำนึกจากคนในสังคมมันไม่มีเหมือนกับชาวบ้านแถวนี้ก็เหมือนกัน แรกๆหลวงปู่ทำขนาดไอ้คนมาขาย ไอ้ไส้กรอกปิ้งอยู่ตรงนี้มันยังไปด่าเลย ทะลึ่งเสือก โวยวายไปทำไมคือมันจะขายไส้กรอกไม่ได้ไง มันจะไปขายไส้กรอกไม่ได้ เราก็ฟังมันเฉยๆช่างเถอะ ทั้งบ้านมันก็อยู่ตรงนั้นลูกมันก็ทำงาน เป็นคนทำความสะอาดอยู่ในนั้นมันก็กลัวว่าลูกหลานมันจะตกงาน เราก็ได้แต่ฟังเขามีคนได้กับคนเสีย แต่ส่วนใหญ่ ได้หรือเสีย ก็ต้องเลือกเอาส่วนใหญ่เป็นประมาณ ไอ้ส่วนใหญ่ที่เขาไม่ได้กับมึงเขาเสียตลอดเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเราก็ต้องเอาประโยชน์ส่วนใหญ่ ส่วนเราจะเสียนะโอ้ยหลวงปู่ไม่มีอะไรเสีย ท่านไม่รู้สึกอะไรแล้วนักข่าวมาสัมภาษณ์ทำไมยังไม่รู้สึกก็เพราะกูรู้สึกที่กูถึงได้ทำ ไม่ใช่ไม่รู้สึกว่าจะเสียหายชื่อเสียงไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อเสียง กูไม่มีต้นทุน ต้นทุนกูถูกมากไม่มีอะไร ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่มี กูไม่มีอะไรกูไม่ได้อะไรกูไม่เหลืออะไร แต่กูไม่ยอมตายแน่ๆกูยังไม่ยอมตายแน่ๆถ้ากูทำเรื่องนี้ไม่เสร็จกูยังไม่ยอมตาย ก็ต้องพยายาม ค่อยๆนี่ก็รอมันลุ้นมัน งั้นนั้นเขียนป้ายไปความสุข2 ปีที่ได้จากลมหายใจความทุกข์ที่ได้กับจากสุขภาพที่ย่ำแย่ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ เข้าล็อกมันเลยมันก็เลยปล่อยข่าวออกมาว่า เราไปเรียกร้องเงินมัน10 ล้านไม่ให้ แล้วก็เมื่อวานซื้อลมดันพัดป้ายล้มอีกได้ตังค์ไปแล้ว ว่าไปนั่น ช่างมันมันก็พูดไป เขาก็ต้องหาเหตุให้คนมองหลวงปู่ในทางที่เสียหายเพื่อจะได้ อะไร ลดเครดิตความน่าเชื่อถือลดแต่มันลดยังไงมันก็ลดไม่ได้แล้วล่ะ ด้วยเหตุว่า ผลในการพิสูจน์นะครับพิสูจน์แค่กลิ่นยังไม่ได้เกี่ยวกับฝุ่น ไม่ได้เกี่ยวกับสารพิษแล้วก็ไม่เกี่ยวกับน้ำ แต่ขนาดแค่กลิ่นนั้นมันก็เกินมาตั้งเยอะตั้งแยะมหาศาลมันก็เป็นเหตุให้ต้องปิดโรงงานได้แล้ว ถ้าจะพิสูจน์ทั้งกลิ่นไอ้ทั้งฝุ่นทั้งสารพิษแล้วก็น้ำมันก็จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเยอะเนิ่นนานไป ก็บอกเขาว่าเอาแค่นี้ก็น่าจะพอแต่อยากจะชวนเข้าไป ในโรงงานนู้นเพราะสงสารชาวบ้านเขามาหาหลวงปู่แบบสายตาสิ้นหวังอ่ะ เขาไม่รู้จะพึ่งใครแล้วอ่ะไปหาผู้ว่าผู้ว่ามาเช้ามันก็เปิดเย็น ผู้ว่าออกไปมันก็เปิด แล้วมันก็ส่งคนมาข่มขู่กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยังมาเตือนชาวบ้านไปโวยวายทำไมเดี๋ยวถึงเดือนเขาก็เอาของมาแจก ถ้ามันอยู่ไม่ได้นอกบ้านก็เข้าบ้านปิดประตูหน้าต่าง นี่ดูสันดานเสีย ไอ้คนเร็วๆอย่างนี้เนี่ยมันอยู่ในสังคมมาก เห็นแก่เหยื่อเห็นแก่ของชอบ คือเห็นแต่ผลประโยชน์ไม่คำนึงถึงคุณค่าของคน แล้ววันแรกที่มีข่าวผู้ว่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ โรงงานสร้างโดยถูกกฎหมายกูก็เลยสวนกลับไปว่าอย่างนั้นกูก็ต้องตายอย่างถูกกฎหมายป่วยอย่างถูกกฎหมายเพราะโรงงานมึงทำถูกกฎหมาย กูก็ต้องซวยแบบถูกกฎหมายตามพวกมึงไปด้วยอย่างนั้นไม่ได้ ก็ไปยอมก้มหัวให้มัน กูยังมีกลยุทธ์อีกเยอะเดี๋ยววันข้างหน้าอาจจะเจอกูเดินแก้ผ้า ปักธง
ประท้วงใช่ไหมครับ
ฮะ
ประท้วงเดินแก้ผ้าใช่ไหมครับ
กูจะเชิญพิธีกรนะ เชิญพิธีกรมา แล้วก็จูงหมาไปตัวนึง แต่ก็ต้องขอบใจพวกสื่อมวลชนที่เขามีใจศรัทธาใจอะไรเขาเรียกใจเป็นธรรมนะมีหลายฉบับที่เขาให้ความร่วมมือ เขาพยายาม จะนำเสนอสิ่งที่มันเป็นความจริงแต่สื่อมวลชนบางฉบับก็เละแย่เละเทะ แล้วก็ถอดแย่แล้วยังไม่วายยังกลายเป็นเครื่องมือของเขาของนายทุนอีก หันปลายหอกมาทิ่มแทงเราหาว่าเราเป็นคน หาเรื่องหาราวใส่โรงงานอย่างนั้นอีก ก็อย่างที่ชาวบ้านคนหนึ่งเมื่อวานเมื่อเช้านี้มีใครมาพูดเราก็ไม่รู้จักมันเลยส่วนตัว นะมาจากไหนยังไงไม่รู้ แต่เขามาโวยวายนะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ ก็บอกอยู่เสมอๆว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องมี3 อ 1อาการ อาการก็คือมีศรัทธามาแล้วด้วยความสงบระงับ ด้วยจิตบริสุทธิ์ ตั้งมั่นก็เป็นอาการที่ดี2ก็อากาศ อากาศเนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์ ถ้าอากาศไม่ดีมันก็อารมณ์ไม่ดี อากาศดีๆอารมณ์มันก็ดีมา แล้วมันเราผลกระทบโดยตรงนี่แสดงว่ามันเจตนาจะขับไล่เราไม่ให้เราอยู่ ให้เราอยู่ไม่ได้ให้สังคมรอบข้างอยู่ไม่ได้แล้วมันอยู่ได้คนเดียว เมื่อคนมาเจออากาศไม่ดีคนเขาก็ไม่อยากจะมาแล้วเมื่อคนไม่อยากมาแล้วเราจะอยู่ได้ยังไง แล้วเราจะไปสอนใครหมูหมากาไก่มันก็เรียนรู้ไม่ได้ นั่นมันเป็นผลกระทบในวงกว้าง3วัดก็เดือดร้อนแต่ไม่มีใครกล้าวัดเจ้าคณะตำบลก็มาบ่น เราก็เลยบอกท่านเป็นตำบลทำไมไม่โวยวายโอ้โหใครจะไปกล้าขนาดกำนันยังโดนตบด้วยปืน อ้าว งั้นกูทำเอง เดี๋ยว ก็คอยฟังข่าวแล้วกันลูก ว่าเมื่อไหร่ที่กูไปนอนแถกเหงือกอยู่ข้างถนนอะไร แต่ไอ้พวกนี้ ขี้ขึ้นสมองไปหมดเลยไม่กล้าออกไปข้างนอกพวกอยู่ในวัด ไม่รู้มันกลัวอะไรกันนักหนา กลัวอะไร อ่ะ จบพอแล้ว
ครับสาธุครับ ผมขออนุญาต
ให้ทุกท่าน ทำไม
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกำหนดการเทศกาลงานตรุษจีนครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 56 นะครับเปิดงานเทศกาลตรุษจีนโดยหลวงปู่ แล้วก็มีการเชิดมังกรสิงโตเปิดงานแล้วก็แจกส้มอั่งเปาครับ วันที่ 9 10 11 12 14 15 ครับ เวลา 5 โมงเจริญพุทธมนต์เย็นครับโดยหลวงปู่แล้วก็มีการแจกส้มแล้วก็อั่งเปา วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับวันตรุษจีน วิธีอัญเชิญเทพเจ้าชัยสิงเจียรับโชคลาภโดยหลวงปู่ แล้วก็วันที่ 13 นะครับเจริญ พิธีสวดนพเคราะห์ครับรับเทวดาองค์ใหม่ประจำปีมะเสงดูแลคุ้มครองภัยเสริมดวงชะตาบารมีรับพรดีๆทั้ง 12 ราศี แล้วก็ที่ 16 กุมภาพันธ์ครับ พิธีบวงสรวงแล้วก็พิธีหล่อกระถางธูปเรือมังกร4 ลำ พิธีอัญเชิญพระเศียรมหาพุทธพิมพ์ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2556
ก็มีสวดมนต์ด้วยไม่ใช่เหรอวันนี้ รายละเอียดงาน
มีเจริญพุทธมนต์เย็นด้วยครับ วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ
มี
ประมูล
เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็มีแจกพระแจกอั่งเปาอ่านไม่ครบหรือเปล่าหรือมันไม่มี
มีครับไม่ได้ลงรายละเอียด
อะไร
วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับประมูลวัตถุมงคลครับแล้วก็พิธีปิดงานเทศกาลตรุษจีนแล้วก็เชิดสิงโตครับแล้วก็ปิดงานครับ ครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านนะครับที่รับชมรายการปุจฉาวิสัชนานะครับทางช่อง Daily New TV นะครับคงจะได้นำนะครับแง่คิดหรือคติธรรมดีๆนะครับที่ได้รับจากหลวงปู่พุทธอิสระในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้และปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมนะครับหากคุณผู้ชมนะครับท่านใดนะครับมีคำถามนะครับแต่ยังหาคำตอบไม่ได้รายการปุจฉาวิสัชนานะครับทางช่อง Daily New TV นะครับทุกวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับ มีคำตอบกับคุณผู้ชมเสมอครับแล้วนี้นะครับผมธนากูลเทิดไตรสอนกับหลวงปู่พุทธอิสระนะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการนี้จงรุ่งเรืองเจริญสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวมีปัญญาแจ่มใสดุจพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันด้วยเถิด
สาธุ
ไปพักก็เข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วเดี๋ยวมาปฏิบัติธรรมถวายทาน
ค่ะก่อนที่จะไปพักนะคะของทุกท่านกราบพระพร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ
ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าเดี๋ยวมาปฏิบัติธรรม